คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตติดอยู่ในวงวนเดิมๆ อยากเปลี่ยนแต่ไม่รู้เริ่มยังไง วันนี้ผมจะแชร์เทคนิคจาก Dr. Joe Dispenza ที่เปลี่ยนชีวิตได้ใน 5 นาที เขาบอกว่าความคิดคือพลังงาน และถ้าคุณเปลี่ยนความคิด คุณจะเปลี่ยนชีวิต วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า คลื่นสมองของเราควบคุมทุกอย่าง ถ้าเราคิดลบ สมองจะสั่งให้ร่างกายรู้สึกแย่ แต่ถ้าเราคิดบวกและจินตนาการสิ่งดีๆ สมองจะเริ่มสร้างตัวตนใหม่ อยากรู้วิธีทำ มาดูกัน ขั้นแรก นั่งเงียบๆ หายใจลึกๆ 3-5 ครั้ง เพื่อให้สมองผ่อนคลาย จากนั้นจินตนาการตัวคุณในฝัน เห็นภาพชัดๆว่าคุณประสบความสำเร็จ มีความสุข หรือมีสุขภาพดี สิ่งสำคัญคือ ต้องรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นจริง รู้สึกขอบคุณ ตื่นเต้น ทำแบบนี้ 5 นาทีทุกวัน 21 วัน ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยน นี่คือพลังของความคิด พร้อมลองหรือยัง เริ่มวันนี้ แล้วคอมเมนต์บอกว่าคุณรู้สึกยังไง อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดเป็นเพื่อนเราไว้เพื่อรับข้อมูลดีๆทุกวัน